สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการตรวจภูมิแพ้นะครับ ซึ่งคลินิกที่เป็น partner กันนะครับ ก็จะให้บริการตรวจภูมิแพ้แบบ107ชนิดอยู่นะครับ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารงดยานะครับ ก็สามารถตรวจภูมิแพ้เจาะเลือดครั้งเดียว แล้วก็ให้ผลเลยนะครับแบบ 107 ชนิดในครั้งเดียวนะครับ ก็จะรู้เลยตัวเองว่าแพ้อะไรแพ้แบบไหนนะครับ แบบน้อยๆอาจจะเป็นแค่คลาส1นะครับคลาส2หรือว่าแพ้หนักเลยก็คือเป็นคลาส6นะครับ อันนี้ก็ผลก็จะออกมาได้เลยนะครับ หลังจากตรวจแล้วนะครับ มักจะมีลูกค้าหรือว่าคนไข้ถามเสมอนะครับว่ามันมียาไหมที่จะช่วยรักษาโรคภูมิแพ้นะครับ ก็เท่าที่ทราบคร่าวๆนะครับ แพ้บางชนิดนะครับ ก็อาจจะมียานะครับ อันนี้ส่วนก็จะส่งต่อให้หมอภูมิแพ้นะครับ เป็นคนดูให้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบยาหรือว่าวัคซีนบางตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ต้องเวลาให้ยานะครับ ต้องอยู่ดูแลโดยแพทย์ที่จบภูมิแพ้นะครับ ผมก็ลองดูอาหารเสริมนะครับ ที่ในประเทศไทยจะมีอาหารเสริมค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมก็ลองดูว่าตัวไหนที่มันช่วยในการบรรเทาหรือว่าลดภูมิแพ้ได้นะครับ ก็ลองอ่านงานวิจัยของทางต่างประเทศดูนะครับ ว่าตัวไหนที่มันสามารถช่วยได้นะครับ ก็ด้วยได้สรุปมาว่าถ้าเราดูจากที่เป็นแพ้แล้วฮิสตามีนขึ้นนะครับฮิสตามีนขึ้นเนี่ยอาหารเสริมบางชนิดก็อาจจะช่วยได้นะครับ ซึ่งก็ลองรีวิวงานวิจัยดูนะครับเขาจะบอกว่าตัวโปรไบโอติกมันจะช่วยลดฮิสตามีนได้นะครับ เพราะว่าถ้าตาม concept หรือว่าอาการนะครับ ถ้าการแพ้แล้วทำให้ฮิสตามีนเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วว่าระบบต่างๆนะครับ ถ้าฮิสตามีนขึ้นสูงเนี่ย มันจะมีอาการยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองปักให้ดู remind อีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองอ่านงานวิจัยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าอาหารเสริมที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับ เขาก็จะใช้เป็นโปรไบโอติก แต่ว่าโปรไบโอติกตัวไหนล่ะ ที่มันจะช่วยลดฮิสตามีนได้นะครับ ผมก็ลองค้นดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาจะมีแนะนำอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นบนจอให้ดูนะครับ เขาก็จะบอกว่า most effective probiotic strain to decrease histamine ซึ่งตามคอนเซปต์นะครับ ถ้าแพ้แล้วฮิสตามีนขึ้น โปรไบโอติกตัวนี้มันจะช่วยในการลดฮิสตามีนในร่างกายได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณที่เก็บข้อมูลมานะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 10 ตัว 10 ตัวนี้มันจะสามารถลดฮิสตามีนของร่างกายได้นะครับ ก็ผมไปลองเทียบดูว่า 10 ตัวเนี้ยในอาหารเสริมที่เป็นโปรไบโอติกตัวไหนนะครับ ที่มี 10 ตัวนี้หรือว่ามีกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับ ก็พบว่ามีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นจอให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ 10 Probiotic ผมไปไล่ดูในสูตรที่เขาใช้นะครับ มันก็จะมีโปรไบโอติกอยู่ 5 ตัวที่ทางเมืองนอกเขาบอกว่ามันสามารถลดฮิสตามีนลงได้นะครับ ก็ทั้งหมดเขาบอกว่า 10 โปรไบโอติกเนี่ยมีอยู่ 10 ตัว 10 โปรไบโอติกอาหารเสริมตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ 5 ตัว ซึ่งสามารถลดระดับฮิสตามีนในร่างกายลงได้นะครับ ก็เลยมานั่งรีวิวดูนะครับ ก็ถ้าในเอกสารวิชาการต่างๆ ที่เป็นของเมืองนอกนะครับ เขาจะกล่าวไว้ทั้งหมดเลยว่าใน 10 ตัวเนี้ยมันสามารถลดฮิสตามีนในร่างกายลงได้นะครับ ตอนนี้คือที่ผมพบอยู่ก็คือว่า 10 โปรไบโอติกเนี่ยมี 5 ตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ที่สามารถที่จะลดอาการลดฮิสตามีนในร่างกายลงได้นะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอาการแพ้นะครับ ซึ่งถ้ามีอาการแพ้หรือว่าคนที่แพ้ประจำนะครับ จะมีระดับฮิสตามีนค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้ากินตัวนี้แล้วนะครับ โปรไบโอติกทั้ง 5 ตัวเนี่ยที่เขา research ไว้เนี่ย มันจะสามารถลดฮิสตามีนที่อยู่ในร่างกายลงได้นะครับ ก็ลองไปสืบราคาดูนะครับ ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ เป็นแบบชงนะครับ 20 ซองต่อ 1 กล่องนะครับ 20 ซองต่อ 1 กล่อง ราคาก็แล้วแต่คนจำหน่ายนะครับว่าเป็นช่วงไหน ราคาหลังกล่องนี่อยู่ที่ 900 กว่าบาท เดี๋ยวอันนี้คือซื้อมาให้กับคนไข้นะครับ 900 990 นะครับ แต่ถ้าเขาซื้อในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็ราคาก็คือแล้วแต่โปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะครับ แต่ ก็ถือว่านะครับถ้าตามสรรพคุณหรือว่าข้อมูลนะครับ ก็ถือว่ายี่ห้อนี้นะครับมีโปรไบโอติกสูง ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการลดฮิสตามีนในร่างกายลงได้นะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อดูนะครับ